สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Rent Please อะไรสักอย่าง หลายปีมาเนี่ยไม่ได้พบกับผู้เช่า ฉันมักจะนึกถึงตอนที่ฉันยังเช่าห้องอยู่สมัยก่อนน่ะ หลายปีก่อน ก็คือผู้คนไม่พลุกพล่านขนาดนี้ ถัดมานะครับ ครั้งแรกที่เช่าห้องแบบอยู่กันเป็นกลุ่มห้องเล็กๆ แต่อัดกันถึง 8 คนเลยนะ แออัดอยู่รวมกันเหมือนปลากระป๋องเลย มันก็เหมือนอยู่นะ <laughs> ใครจะปิดประตูแรงขนาดนี้ ครั้งที่สองที่ฉันได้เจอเจ้าของ สุดเลยแหละ เครื่องซักผ้าหาแหละ ตุ้ยนุ้ยผลิตเมื่อ 1998 โอ้ เครื่องซักผ้าปี 1998 เปลี่ยนเครื่องซักผ้าค่าเช่าเพิ่มขึ้นเดือนละ 100 บาท ถึงคุณจะต้องคืนห้อง คุณจะได้รับเงินมัดจำคืนก็เถอะ แต่ว่าจะหักค่าซื้อเครื่องซักผ้าจากเงินมัดจำออกไปน่ะ ด้วยการช่วยเหลือจากเอเจนซี่คอนโดหรูแห่งหนึ่งที่ช่วยจัดการค่ารายปีให้ รู้สึกว่าประหยัดค่าเช่าไปได้เยอะเลยล่ะ ห้องก็ดูดีขึ้นด้วย ในที่สุดมันก็มีรังเล็กๆของเราแล้วล่ะ กระทั่งวันหนึ่งเอเจนซี่คอนโดหรูอ่ะได้หนีไป แปลกจังแฮะ ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ เชิดเงินหนีกันเหรอ คิดดีแล้วใช่ไหม หนูคิดดีแล้วค่ะพ่อ หนูจะกลับบ้านไปสืบทอดงานอสังหาริมทรัพย์ของพ่อ <sighs> เป็นเจ้าของตึกที่เชื่อถือได้ ผู้จัดการต้องกลับแล้วสินะ <laughs> กลับมาเป็นผู้จัดการนะ พระเจ้าช่วย ในที่สุดก็ได้พบคุณ พ่อของคุณได้มอบหมายให้ฉันช่วยคุณจัดการดูแลอสังหาริมทรัพย์นี่น่ะ อ๋อ พ่อจ้างผู้จัดการมาช่วยเรานั่นเอง ฉันคือผู้ดูแลอสังหาริมทรัพย์ของคุณโดยเฉพาะ ด้วยประสบการณ์การทำงานหลายสิบปีในฐานะเจ้าของห้อง ภายใต้การจัดการของฉัน คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีผู้เช่าคนไหนไม่จ่ายค่าเช่าอะนะ เดี๋ยวจะกระโดดงับคอแม่งให้หมดเลย สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดที่คุณมองเห็นด้วยตาของคุณนั้น ล้วนเป็นของคุณทั้งหมด ของเราหมดเลยเหรอ เพียงแค่ปล่อยเช่าก็ได้ เพียงแค่ปล่อยเช่าได้ก็นอนรับค่าเช่าได้อย่างสบายใจแล้วแหละ อู้ฉันจะเป็นหมูนอนกินงั้นเหรอ แต่ว่าพื้นที่โซนที่เหลือนั้นน่ะยังจำเป็นต้องให้คุณเจ้าของทำการลงทุนขยายกิจการต่อไป เพื่อให้ได้รับผลกำไรมากยิ่งขึ้น ฉันเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากสำหรับคุณที่จะประสบความสำเร็จ ตั้งแต่อายุยังน้อยๆอะนะ มีผู้เช่าที่จะมีรายได้ พวกเรามาหาผู้เช่าสักคนให้มาเช่าห้อง 101 กันเถอะ เรามีแค่ห้องเดียวนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ภายในห้องมีแค่เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่เรียบๆเพียงไม่กี่ชิ้น ถึงจะเรียบๆไปนิดนึง แต่ว่าค่าเช่าก็ต้องถูกหน่อยอะในอนาคตอีกยาวไกลอะ เราสามารถเพิ่มค่าเช่าได้นะ จากการรีโนเวทห้องอะนะ แต่ที่นี่เพื่อรับสมัครเพื่อหาผู้เช่าทีมโฆษณาของพวกเราเนี่ย สุดยอดมากเลยนะ บอกให้ รับสมัคร เช่าที่สามารถรับสมัครมาได้ในแต่ละโซนพื้นที่นั้น ต่างกันออกไป และแน่นอนว่าเงื่อนไขความต้องการในด้านระดับการตกแต่งห้องนั้นก็ต้องแตกต่างด้วยเช่นกัน ระดับค่ารุ่งเรืองชุมชนของพวกเรานั้นยังค่อนข้างทำได้เพียงแค่รับสมัครผู้เช่าทั่วไป ที่แถวสุขุมวิท <laughs> สุขุมวิท หนุ่มคนนี้ดูไม่เลวเลยล่ะ พวกเราสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้โดยตรงเลยล่ะ เพื่อทำการเซ็นสัญญากับผู้เช่านั้น จะมองเห็นความต้องการของพวกเขาเป็นหลัก หลังจากเซ็นสัญญาสำเร็จแล้วก็จะได้รับเงินค่ามัดจำห้องบางส่วนนะ อู้มาแล้ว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  ในฐานะที่เป็นเจ้าของตึกอ่ะ คุณสามารถอัปเกรดและเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องได้ตลอดเวลาแล้วค่าความรุ่งเรืองในชุมชนน่ะ จะยิ่งสูงขึ้นระดับเลเวลเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถอัปเกรดได้ก็ยังสูงขึ้นด้วยเช่นกัน วางใจได้เลย เมื่ออัปเกรดเฟอร์นิเจอร์แล้ว ทางเหล่าผู้เช่านั้นก็จะจ่ายค่าเช่าเพิ่มขึ้นเองแหละ ไม่มีใครสามารถเอาเปรียบผู้จัดการอย่างฉันได้หรอกนะ แต่ที่ห้องที่คุณต้องการและจัดการก็จะสามารถตรวจสอบและอัปเกรดเฟอร์นิเจอร์ได้ งั้นพวกเรามาลองดูที่ห้อง 101 กันเถอะว่าในห้องนั้นมีอะไรอยู่บ้าง ห้องนี้ยังอยู่ในสภาพที่แบบซอมซ่อที่สุดและค่าเช่าที่เก็บก็น้อยจนน่าสงสารเหมือนกัน พวกเรามาลองสร้างห้องน้ำดูสักห้องเถอะ ห้องน้ำเหรอ ตอนนี้ห้องน้ำดูดีมาก หวังว่าเวลาที่พวกเขาจ่ายค่าเช่าจะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายมาอะนะ ขอเพียงแค่อัปเกรดและเก็บค่าเช่าต่อไปเรื่อยๆ ฉันเชื่อว่าหลังจากที่ นี่ทั้งลิฟต์คอนโด โซนวิลล่าอะไรพวกนั้นจะกลายเป็นของคุณในเร็วๆนี้ ตอนนี้ก็ชีวิตเป็นของเจ้าของตึกคุณก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะ สู้ๆ สู้ๆงั้นเหรอ โถ่เอ้ย วิไล่ออกได้ด้วยเว้ย เราจะได้เงินจากไหนอะ 140 อันนี้ห้องครัว ห้องอาบน้ำ ตกแต่ง โต๊ะ สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีสำหรับไอ้หมอนี่ก็คือ ฝักบัวไงล่ะ มันจะได้อาบน้ำได้ แล้วก็ ต้องมี มิเตอร์ไฟด้วยนะ ต้องมีกล่องไฟฟ้า เพราะมันมีไฟแล้ว ไม่มีกล่องไฟฟ้า อ๋อ ได้รับเป็นชั่วโมง แล้วยังไงต่อ ปัจจุบันได้รับความพึงพอใจจากผู้เช่า 0 คน ตอนนี้ของที่จะต้องเพิ่มก็คือไอ้หมอนี่ ต้องเพิ่มมา เป็นเตาทำอาหารแบบเรียบง่ายนะฮะ ลิมิตที่สามารถอัปเกรดได้ก็คือชุมชน3ดาว ตอนนี้ อ๋อ ไหนดูซิ เราสามารถรับสมัครผู้เช่าได้3ห้องนะ รับสมัครมาเลย คนว่างงาน มา ถัดมา วันนี้ใช้ 140 เหรียญเลยนะ
Hi.
สมัครมาก่อนก็แล้วกัน โอเคครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใน part แรกนะครับ